สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำเรื่องราวดีๆมาให้ทุกท่านได้รับฟัง วันนี้นำเสนอในหัวข้อ สิบสอง ต้นไม้มงคล ปลูกหน้าบ้าน ความหมายดี คนนิยมปลูก ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ สิบสอง ต้นไม้มงคล ความหมายดี มีมงคล ท่านผู้ฟังคะ ต้นไม้มงคลปลูกหน้าบ้าน ต้นไม้จัดสวนหน้าบ้าน ที่เขาว่าปลูกแล้วดี ช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต นำโชคลาภมาให้แก่คนในบ้าน มาดูกันว่า ไม้มงคลปลูกหน้าบ้าน ไม้มงคลจัดสวนหน้าบ้านมีอะไรบ้าง ต้นไม้มงคล ถ้าจะให้ดีก็ต้องปลูกในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วย อย่างเช่น ต้นไม้มงคลที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ ก็เหมาะแก่การปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ ปลูกแล้วจะมีโชคลาภ หรือเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตในด้านไหนบ้าง มาติดตามรับฟัง หนึ่ง มะยม บ้านไหนที่ปลูกมะยมไว้หน้าบ้าน จะทำให้มีคนนิยมชมชอบ มีเมตตามหานิยม และเสริมสร้างเสน่ห์ให้มีคนยกย่อง อีกทั้งยังช่วยป้องกันภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้เข้ามาในบ้านอีกด้วยค่ะ ในพิธีสำคัญสำคัญก็จะนำกิ่งมะยมมาใช้เพื่อความเป็นสิริมงคล สามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดลงในดินที่ร่วนซุย หรือจะตอนกิ่ง นอกจากนี้มะยมเป็นพืชที่ชอบอยู่กลางแจ้ง ดูแลรักษาง่าย และไม่มีเรื่องศัตรูพืชให้กวนใจค่ะ สอง ต้นมะม่วง ต้นไม้มงคลที่คนไทยโบราณส่วนใหญ่นิยมนำมาปลูกไว้หน้าบ้าน เพื่อป้องกันและขับไล่อันตรายจากสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป ทั้งยังเชื่อว่าต้นมะม่วงจะช่วยส่งเสริมให้ฐานะของคนในบ้านเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา สามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและตอนกิ่ง เป็นไม้ที่ชอบแดดและเจริญเติบโตได้ดีในช่วงหน้าฝนค่ะ สาม ต้นกล้วย นอกจากประโยชน์ของต้นกล้วยจะมีมากมาย สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนแล้ว การนำต้นกล้วยมาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน ยังช่วยให้ชีวิตราบรื่นในทุกๆด้านค่ะ รวมไปถึงเรื่องของการงาน หากคิดหวังสิ่งใดเอาไว้ ก็จะประสบสมหวังตามความตั้งใจ โดยขยายพันธุ์ได้ด้วยการแตกหน่อ และนำเง่ามาปลูกใหม่ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคนทั่วไป ดูแลง่าย แต่อย่าปล่อยให้ขาดน้ำ ต้นทับทิม ต้นทับทิมเป็นต้นไม้ที่สื่อถึงการเกิดของชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ ทับทิมจึงนิยมนำมาปลูกไว้หน้าบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาในบ้านค่ะ และยังมีการนำใบต้นทับทิมมาพรมเป็นน้ำมนต์ให้แก่คนในบ้านหลังกลับจากเดินทางไกลและงานศพ ทั้งยังมีการนำไปใช้ประกอบพิธีต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคล ทับทิมนิยมปลูกโดยการเพาะต้นกล้าจากเมล็ด รดน้ำเพียงสัปดาห์ละสามครั้งก็เพียงพอ และให้ปุ๋ยปีละสองครั้งค่ะ ห้า ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูน ต้นราชพฤกษ์หากนำมาปลูกไว้หน้าบ้าน ก็จะนำแต่ความเป็นสิริมงคลมาให้กับคนในบ้านค่ะ อีกทั้งยังส่งเสริมให้ชีวิตของคนในบ้านก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองเป็นทวีคูณ เสริมบารมี เกียรติยศ และชื่อเสียงด้วย ปลูกโดยการใช้เมล็ด และเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด ให้เลือกเมล็ดฝักแก่ๆมาปลูก จะได้ผลดี ชอบน้ำน้อย และแสงแดดจัดค่ะ หก ไผ่สีสุก หากบ้านไหนนำไผ่สีสุกมาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน จะช่วยให้คนในบ้านมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า และถ้าจะให้ดี แนะนำให้ปลูกในวันเสาร์ ด้วยการปักชำลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ ระบายน้ำได้ดี ดูแลรักษาโดยการใส่ปุ๋ยคอก และกำจัดศัตรูพืชอยู่ตลอดค่ะ เจ็ด ต้นเข็ม อีกหนึ่งต้นไม้มงคลชื่อดังที่เรารู้จักกันดี ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการไหว้ครู นั่นก็คือต้นเข็มหรือดอกเข็มค่ะ หากนำมาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน ก็จะทำให้คนในบ้านมีปัญญาที่หลักแหลม รอบรู้ เฉลียวฉลาด และมีไหวพริบที่ดี ปลูกด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำลงในดินร่วนหรือดินเหนียวปนทราย ต้องการน้ำปานกลาง และชอบแสงแดดค่ะ แปด ต้นจำปี อีกหนึ่งต้นไม้มงคลปลูกหน้าบ้านที่นิยมปลูก ซึ่งจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการงาน ให้มีความเจริญก้าวหน้า และเติบโตในหน้าที่ ลักษณะเป็นไม้ยืนต้น อายุประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี โคนใบมนรี ปลายใบเรียวแหลม มีสีเขียวเข้ม มีดอกสีขาวหรือเหลืองอ่อน และส่งกลิ่นหอมช่วงเย็นไปจนถึงรุ่งเช้า ส่วนใหญ่จะขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่ง ควรปลูกด้วยดินร่วน หรือดินผสมใบก้ามปู ในบริเวณที่มีแสงแดด ดูแลโดยการหมั่นรดน้ำทุกวัน โดยเฉพาะหน้าร้อนควรรดน้ำทั้งเช้าและเย็น แต่ไม่แฉะหรือมีน้ำขังค่ะ เก้า ชวนชม ต้นไม้มงคลที่ปลูกหน้าบ้าน แล้วจะทำให้คนในบ้านเป็นที่นิยมชมชอบ มีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้าง และยังเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ วิธีการปลูก ให้ปลูกด้วยการนำหัวมาฝังลงในดิน และกลบด้วยกากมะพร้าว รดน้ำแค่สัปดาห์ละสองครั้ง ให้น้ำหมักเพื่อเร่งราก และให้ออกดอกไวๆค่ะ สิบ โปยเซียน คนไทยโบราณเชื่อกันว่า โปยเซียนเป็นต้นไม้แห่งเทพที่ช่วยคุ้มครองคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข หากบ้านไหนที่นำมาปลูกก็จะมีแต่ความมั่งคั่ง และถ้าต้นโป๊ยเซียนออกดอกแปดดอกขึ้นเมื่อไหร่ ก็หมายความว่าจะมีเงินทองไหลมาเทมา มีใช้ไม่ขาดมือ ขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่ง ตอนกิ่ง และเพาะเมล็ดลงในดินที่ร่วนซุย ที่ระบายน้ำได้ดี ควรรดน้ำเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และวางให้อยู่ในที่ที่ไม่แดดรำไรค่ะ สิบเอ็ด ต้นมะขาม ต้นไม้มงคลขนาดใหญ่ที่ให้ร่มเงา และออกผลให้เก็บกิน หากนำมาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน ก็จะทำให้มีแต่คนเกรงขาม ผู้คนต่างพากันยกย่อง และปกป้องคนในบ้านจากสิ่งชั่วร้าย ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดหรือตอนกิ่ง ดูแลไม่ยาก และชอบแดดจัดค่ะ และ สิบสอง ทองอุไร ทองอุไรเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ รูปทรงเป็นช่อ เป็นรวงงดงาม และทนแดดได้ดี คนโบราณเชื่อว่า ทองอุไรจะเสริมโชคชะตาของผู้ปลูก ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินทอง ร่ำรวยมั่งคั่ง สมดังชื่อทองอุไร และอีกชื่อหนึ่งของทองอุไร ก็คือดอกสร้อยทอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นมงคลนามด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากความเชื่อในเรื่องของเงินเงินทองทอง ตามชื่อไม้ล้มลุกนี้แล้ว ยังเชื่อกันว่าทองอุไรจะเสริมวาสนาบารมี ช่วยให้ผู้ปลูกไม้นี้ได้มีเกียรติมีลาภที่สูงขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นไม้มงคลประจำคนเกิดวันพุธอีกด้วยค่ะ ทองอุไรเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย โตง่าย เกิดขึ้นเองได้ง่าย แต่ต้องอยู่ในสภาพพื้นที่ที่เป็นเขตร้อน จึงนิยมปลูกเพื่อประดับตกแต่งตามท้องถนนให้ดูสวยงาม หรือปลูกตามแนวรั้วบ้าน การปลูกทองอุไร สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือให้ต้นไม้ได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ นอกจากในเรื่องของพื้นที่ก็ยังมีตำแหน่งในการปลูกทองอุไรตามความเชื่อของคนโบราณ ที่จะช่วยเสริมความมั่งคั่ง ควรจะปลูกทองอุไรไว้ทางทิศเหนือของตัวบ้าน โดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ลงมือปลูกทองอุไร จึงจะช่วยเกื้อหนุนและส่งเสริมดวงชะตาให้กับเจ้าของบ้านได้ดีค่ะ แต่ถ้าทิศเหนือเป็นทิศที่อยู่ทางด้านหลังของบ้านพอดี และไม่มีพื้นที่ ในบริเวณหลังบ้านก็สามารถปลูกได้ค่ะ แต่ให้เฉียงหรือค่อนไปทางทิศเหนือเป็นหลักค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ